นี่ลูกพลอย อาหารที่ลูกชอบทั้งนั้นเลยพ่อเตรียมเอาไว้นะ
สุขสันต์วันเกิดนะพลอย Happy Birthday นะลูก
ใจขอให้มีความสุขมากๆสำคัญที่สุด รักพ่อมากๆนะ
สมัยก่อน คนปั้นหุ่น เขาอยากจะได้ใครมาอยู่ด้วย เขาจะปั้นคนคนนั้น
คุณพ่อคุณได้ปั้นหุ่นไว้ใช่ป่ะครับ น้องสาวผมก็ปั้นหุ่นเหมือนกันแล้ว
พูดเรื่องอะไรของคุณอะพ่อฉันตายด้วยอุบัติเหตุ
พลอย พ่อแกไปปั้นหุ่นไว้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่คิดว่าพ่อเขาจะเป็นได้ขนาดนี้
คุณเชื่อไหมที่โบราณเขาว่ากันว่า ถ้าไม่ตายห้ามปั้นหุ่น
คนที่หนูรู้จักอะค่ะเขาไปปั้นหุ่นมา พวกเขาตายหมดเลยค่ะอาจารย์
แต่ถึงตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเกี่ยวข้องกับพวกเรายังไงอะ
หนูจะต้องทำยังไงอะคะ
อย่าให้หุ่นปั้นเสร็จ
ลูกกูตายแม่งเลยนะ
กูบอกให้หยุดไง กูไม่ได้เป็นคนทำให้นิดตายมึงเลิกโทษกูเรื่องนี้ได้แล้ว
คุณทำอะไรหรือเปล่าอะนบ แล้วมึงเสือกเหี้ยอะไรด้วยวะ